ต้องทากันแดด 2 ข้อนิ้วปั๊บคนผิวมันแล้วก็เป็นสิวด้วยหัวใจจะวายหน้าทั้งมันทั้งเยิ้มสิวขึ้นกันแน่นอนถูกต้องไหมครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าปัญหานี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้กันแดด Eucerin Sun Dry Touch ตัวนี้ไม่เชื่อนะเดี๋ยวกันเนี่ยจะทา 2 ข้อนิ้วให้ดูในรายการตอนนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นปะทาง่ายมากนะครับทา 2 ข้อนิ้วได้แบบสบายๆแบบชิลๆนะครับ Dry Touch สมชื่อจริงๆเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ bus go bogus นะครับผมตามที่ชื่อคลิปบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาป้ายยากันแดดนะครับที่คนผิวมันแล้วก็เป็นสิวอย่างเราๆเนี่ยนะครับจะสามารถทา 2 ข้อนิ้วได้แบบสบายๆแบบชิลๆนะครับไม่ต้องกลัวหน้ามันและที่สำคัญก็คือว่าช่วยลดสิวด้วยนั่นเอง ซึ่งเขานะครับก็คือกันแดดจาก Eucerin ตัวนี้นั่นเองครับผมนี่คือ Eucerin Sun Dry Touch แถบสีเขียวนั่นเองครับจุดเด่นของเขาจะเป็นอะไรนะครับแล้วก็เขาจะสามารถทา 2 ข้อนิ้วได้จริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคนมาเริ่มที่จุดเด่นข้อแรกกันเลยนะครับก็คือว่าเนื้อเขามีความบางเบามากๆทุกคนอ่ะไม่เชื่อนะเดี๋ยวกันเนี่ยจะทานะครับ2ข้อนิ้วให้ดูในรายการตอนนี้เลยนะครับวิธีการบีบกันแดดให้มันได้2ข้อนิ้วเนี่ยจะต้องบีบให้มันแบบว่ามีความพูนๆอย่างนี้เลยทุกคนเห็นปะกระทาแบบ2ข้อนิ้วแบบพูนๆจริงๆนะแล้วกัดเนี่ยก็จะใช้อีกนิ้วนึงเนี่ยครับมาแต้มตามจุดบนหน้าก่อนนะฮะซึ่งจริงๆแล้วจะแต้มหรือว่าจะปาดไปเลยอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยเนาะแต่ว่ากัดชอบทาแบบนี้มากกว่าเพราะว่ามันจะได้ทั่วทั้งหน้ามากกว่านะครับคือว่าตัวนี้ครับอย่างที่บอกไปว่าเนื้อเขาอะครับจะมีความบางเบามากๆจะสามารถทา2ข้อนิ้วได้แบบสบายๆใช่ปะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าช่วงหลังๆที่ผ่านมาทุกคนคือเห็นกันป่ะว่าจะมีคุณหมอนะครับแล้วก็เป็นแบบว่าแพทย์ผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยออกมาแนะนำกันว่าเราจะต้องทากันแดดให้ถึง2ข้อนิ้วนะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่ได้ประสิทธิภาพตามที่ควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะซึ่งเอาจริงๆแล้วครับทุกคนมันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับเขาไม่ได้โกหกไม่ได้จ้อจี้ไม่ได้อะไรจริงๆนะทุกคนเพราะถ้าเกิดว่าเราทาไม่ถึงเนี่ยมันจะไม่ได้ตามประสิทธิภาพเขาจริงๆแต่ทีนี้เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนะครับคนที่เป็นคนผิวมันแล้วก็เป็นสิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างกัสหรือว่าอย่างเราๆทุกคนเนี่ยนะฮะพอได้ยินว่าจะต้องทากันแดด2ข้อนิ้วปั๊บเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยจะต้องรู้สึกว่าแบบหัวใจจะวายนึกภาพออกปะเพราะว่าอะไรเพราะว่าปกติเนี่ยก็คือว่าฉันก็หน้ามันอยู่แล้วนึกภาพออกไหมแล้วถ้าเกิดว่าให้ไปทากันแดด2ข้อนิ้วเข้าไปอีกบอกได้เลยว่าหน้าทั้งมันทั้งเยิ้มสิวขึ้นเอยอะไรเอยกันแน่นอนถูกต้องไหมครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าปัญหานี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้กันแดด Eucerin Sun Dry Touch ตัวนี้เพราะว่าตอนนี้ครับทุกคนกัดทากันแดด2ข้อนิ้วเสร็จแล้วครับเนี่ยเห็นปะทาง่ายมากนะครับทาเสร็จแล้วทุกคนที่สำคัญคือทุกคนเห็นอะไรปะว่าทาเสร็จปั๊บหน้าไม่วอกแล้วก็หน้าไม่ลอยนะครับที่สำคัญคือไม่มีความเหนียวเหนอะหนะด้วยนะครับเพราะว่าพอตัวนี้ทาไปสักพักหนึ่งนะครับเหมือนกับว่าเขาจะเซ็ตตัวขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะทำให้เหมือนกับเป็นแห้งๆอ่ะก็คือเรียกได้ว่า dry touch สมชื่อจริงๆเลยนะครับเห็นปะ ซึมง่ายเวอร์ทา 2 นิ้วก็รอดนะครับแล้วก็จะบอกว่าสำหรับใครนะครับที่ต้องแต่งหน้าต่อต้องลงรองพื้นต่อหรืออะไรต่อเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับไม่ได้แบบว่าไปรบกวน makeup ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้คือจุดเด่นข้อแรกของเขามากๆเลยนะครับต่อมาข้อที่2นะครับก็คือกันแดดตัวนี้เนี่ยเขายังช่วยควบคุมความมันแล้วก็ลดสิวได้อีกต่างหากนะครับกันบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นกันแดดที่เกิดมาเพื่อคนหน้ามันแล้วก็คนเป็นสิวจริงๆนะครับเพราะว่าในกันแดดตัวนี้ครับเขามีการใส่สารที่ชื่อว่า carnitine เข้ามาด้วยซึ่งสาร carnitine ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันนะครับซึ่งช่วยควบคุมได้ยาวนานมากถึง 8 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวและแน่นอนครับว่าถ้าเราสามารถที่จะควบคุมความมันบนใบหน้าของเราได้ปั๊บนะมันก็จะทำให้การอุดตันแล้วก็อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันน้อยลงดังนั้นกันแดดตัวนี้เนี่ยก็เลยสามารถช่วยลดสาเหตุการเกิดสิวได้ด้วยนั่นเองครับแต่ทุกคนต้องใช้ต่อเนื่องกันเป็นประจำทุกวันนะอย่างน้อยๆเนี่ย2 สัปดาห์นะครับรับรองว่าเรื่องสิวเรื่องความมันอะไรพวกนี้เนี่ยลดลงแน่นอนนะครับการถึงได้บอกไงว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดที่เกิดมาเพื่อคนผิวมันนะครับแล้วก็ผิวแพ้ง่ายอย่างเราจริงๆครับและจุดเด่นข้อที่3นะครับข้อสุดท้ายเลยก็คือว่าในกันแดดตัวนี้เนี่ยเขาใส่ฟิลเตอร์ป้องกันรังสีนะครับมาได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวเพราะว่าในกันแดดตัวนี้เนี่ยนอกจากเขาจะช่วยป้องกันรังสี UVA UVB ได้อย่างที่กันแดดควรจะเป็นอยู่แล้วเนี่ยนะครับเขายังช่วยป้องกัน Heavy Light ได้อีกด้วยครับทุกคนเพราะว่าในตัวนี้เนี่ยเขามี Broad Spectrum Oxidant Filter มาด้วยนั่นเองถามว่าแล้ว Heavy Light คืออะไร Heavy Light เนี่ยนะครับก็คือแสงที่มันอยู่ในพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนานาของเรานั่นแหละนะครับอย่างพวกแบบคอมพิวเตอร์หรือว่าแบบในโทรศัพท์อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีรังสีพวกนี้อยู่นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าจะมีงานวิจัยหลายๆตัวที่บอกว่ารังสีตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อันตรายมากเท่ากับรังสีจากแสงแดดใช่ไหมครับแต่ว่าแล้วยังไงอะทุกคนมันอยู่ข้างหน้าเราเลยนะแล้วเราแบบว่านั่งเล่นแบบนอนเล่นกันอย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวันนะเราจะไม่ปกป้องมันหน่อยหรอถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เลยรู้สึกว่าป้องกันเอาไว้ดีกว่าแก้นั่นเองครับและนี่นะครับก็เป็น3ข้อจุดเด่นหลักๆนะครับของกันแดด Sun Dry Touch แถบสีเขียวของ Eucerin ตัวนี้นั่นเองนะครับผมทีนี้เชื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าแล้วราคาล่ะเขาอยู่เท่าไหร่อุ้ยมันดีมากเลยบอกว่าเนื้อเบามากแล้วก็แบบว่าช่วยป้องกันรังสีนั่นนี่นู่นได้แล้วก็รวมถึงแบบว่าลดสิวได้ด้วยใช่ปะแล้วราคาล่ะเท่าไหร่โอ้ในส่วนของราคานะครับตัวนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ขวดละ 1,400 บาทครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราพูดกันอย่างตรงไปตรงมาเนาะพูดกันอย่างจริงใจเลยนะครับก็แน่นอนแหละว่าโดยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงแต่ว่ากัดรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ควรค่าแก่การลงทุนครับเพราะว่าถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนาะกันแดดเนี่ยกัดจะไม่ใช้อะไรที่มันถูกมากๆจนเกินไปเลยนะครับก็จะใช้กันแดดที่ค่อนข้างดีนิดนึงเพราะว่า10สกินแคร์เนี่ยไม่เท่า1กันแดดกันแดดเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าเขาเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของเรานะครับไม่โดนทำร้ายมากจนเกินไปนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็รู้สึกว่าถ้าเรายอมจ่ายราคาเนี้ยเท่านี้ในวันนี้นะครับดีกว่าการที่เรายอมจ่ายถูกในวันนี้แล้วไปจ่ายแพงเพื่อรักษาสิวเพื่อทำทรีทเมนต์รักษาริ้วรอยหรืออะไรต่างๆนานาในวันข้างหน้าเพราะว่าแน่นอนแหละว่าการรักษาสิวนะครับมันไม่ได้จบอยู่แค่ที่ 1,400 บาทแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อเขาได้ตามช่องทางต่างๆของ Eucerin ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นร้านวัตสันนะครับร้าน Boots เนาะแล้วก็ Eve and Boy นะครับรวมถึงร้านขายยาชั้นนำทั่วไปเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกไปหรือไม่อยากจะออกไปกลัวโควิดต่างๆนานาก็สามารถที่จะไปซื้อตามช่องทางออนไลน์ของเขานะครับได้ทั้งทาง Shopee Lazada นะครับหรือจะเป็นในเว็บไซต์โดยตรงของเขาเลยก็ได้เช่นเดียวกันครับสุดท้ายนะครับทุกคนขออนุญาตรีวิวอย่างแบบใจจริงมากๆอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะว่ากัตเนี่ยรู้สึกว่ากัตชอบกันแดดตัวนี้นะเพราะว่าโดยส่วนตัวกัตรู้สึกว่าส่วนผสมต่างๆนานานะครับรวมถึงในเรื่องของเนื้อของเขาเนี่ยมันเหมาะกับคนที่เป็นสิวแล้วก็แบบว่ามีสิวอุดตันขึ้นง่ายๆมากๆอย่างตัวกัตเองเนี่ยที่เห็นว่าหน้ามันใสแบบเห็นผ่านกล้องหน้าใสอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆว่าไม่ใช่ไม่มีสิวนะครับสิวอุดตันค่อนข้างเยอะเลยซึ่งเอาจริงแล้วสิวอุดตันที่มันเกิดขึ้นมาบนหน้าของกัตเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นเพราะว่ากันแดดเพราะว่ากันแดดก่อนหน้านี้กัตจะใช้อะไรที่มันแบบเนื้อค่อนข้างหนักนิดนึงอะไรเงี้ยคือกัตก็ยังไม่ได้มีความรู้ยังไม่ได้มาศึกษามากเท่ากับตอนนี้ใช่ไหมมันก็เลยแบบว่ามีสิวอุดตันค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับแต่ว่าพอกัตได้มาใช้ตัวนี้ปั๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าสิวอุดตันใหม่ๆเนี่ยมันไม่ขึ้นมาแล้วก็สิวอุดตันเก่าๆเนี่ยมันก็หายไปแล้วก็ลดลงด้วยก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นกันแดดที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งที่มันอยู่ในตลาดตอนนี้เลยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกันแดดที่สามารถทา2ข้อนิ้วได้สบายๆแล้วก็เหมาะกับคนผิวมันแล้วก็เป็นสิวอย่างเราๆมากๆจริงๆครับและคลิปในวันนี้นะครับก็มีเท่านี้ครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์ให้กับกันด้วยนะครับบอกแล้วว่าช่วงนี้มีรีวิวมาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราเจอของดีๆเยอะก็เลยอยากจะเอามาบอกเล่า 90 นะครับให้กับคุณผู้ชมได้ฟังนั่นเองฝากกดไลค์ให้กันนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับรับรองว่ามีรีวิวผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรือว่าเมคอัพดีๆอีกเยอะแยะมากมายรอคุณอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในสต็อกเต็มมากนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ขึ้นไปแจ้งเตือนทุกครั้งที่กัดเนี่ยได้ลงคลิปนั่นเองนะครับและสำหรับคลิปหน้านะครับก็จะมารีวิวอะไรเนี่ยก็ติดตามกันให้ได้นะครับไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย